ตยานุ่มนวล โดยในปีนี้คณะสีฟ้าได้จัดขบวนพาเหรดนักกีฬา ขบวนแฟนซี แอล จี บี ที คิว กลุ่มเพศทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นเลสเบี้ยน เกย์ ไบเซ็กชวล ที่ไม่ใช่กลุ่มเพศตามเพศสภาพ และได้ถ่ายทอดวัฒนธรรม ประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ของภาคอีสาน ซึ่งภาคอีสานนั้นมีประเพณีเกี่ยวข้องกับการขอฝน เช่น งานบุญบั้งไฟ ซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลสำคัญ หรือด้วยเหตุผลจากความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ ทำให้มีกลุ่มคนหลายกลุ่ม อพยพเข้ามาจากดินแดนใกล้เคียง มีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมของกลุ่มขึ้น เช่น การพูดภาษาอีสาน ภาษาเขมร ภาษาส่วย การแสดงหมอลำ การร้องกันตรึม ได้อย่างสวยงามสร้างสรรค์ไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับ ครับ ตามมาด้วย ขบวนแฟนซี ซึ่งนำเสนอเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว กลุ่มเพศทางเลือก ไม่ว่าจะเป็น เลสเบี้ยน เกย์ ไบเซ็กชวล ที่ไม่ใช่กลุ่มเพศตามเพศสภาพ ซึ่งเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างสรรค์ผลงานออกมาสู่สายตาทุกท่านในวันนี้ ภายใต้การนำของพี่ๆสตาฟ ห้องม หกทับสาม และคณะสีฟ้าทุกคน